จะดูทุกคนลุงป๊อปทำสวน ต้นเฟิร์นกำลังจะเกิดโดนแกเหยียบเละหมดเลย ไปหลายต้นแล้ว ผักกูดอุตส่าห์เอามาปลูกเห็นไหม ตรงนี้โดนแกเหยียบเละหมดเลย นี่นี่นี่ นี่บอกแล้วไม่เหลือหรอกลุงป๊อปเหยียบหมด เนี่ย เนี่ย เห็นไหม น่ะเห็นไหม ไม่เหลือซาก เห็นมีเฮฟไหม จ้ะถอนเสา ถอนเสาเอ็นนั่นนะจ้ะ ดั้งเดิม มันเกะกะ ต้นโบตันนะทุกคนเละหมดเลย
Watch out.
อ่ะ
Three hours.
แกจะเคลียร์ตรงนี้จ้ะนะ เพื่อนบ้านอันนี้ก็ เอาสัตว์จะเอาเสาออกจะช่วยกันเอาออกนั่นแหละ แต่ทุกคนดูลุงป๊อปทำแต่สวนบ้านเราไปพอไปทำตรงวงเวียนด้วยจ้ะ แกบอกไอ้ตรงที่ท่อระบายน้ำน้ำไหลลงตรงนั้นมันต่ำลงทุนไปซื้อดินมาเลยนะจ๊ะเมื่อกี้ขับรถไปซื้อดินมาสามถุงมาทำ ที่ของหลวงแท้ๆก็ยังไปทำกับเขา เพื่อนบ้านคนนั้นเป็นตำรวจนะจ๊ะฝั่งนู้นนะ มันไม่ใช่ที่มันมันมันเป็นของหลวงเขาแกก็ยังเอาเงินตัวเองอะไปซื้อดินมา ถมให้มันเสมอไม่ให้มันต่ำอีกดู เห็นดอกไม้นะทุกคนดอกไอเนี้ย ดอกแอปเปิล มันดอกแต่มันไม่ค่อยเยอะปีนี้ทุกปีนี่จะเต็มเลย จะให้ดูดอกอันนี้ทุกคน สวยไหมทุกคนมันมีแค่นี้เองจ้ะทุกปีมันจะมีเยอะกว่านี้เต็มต้นเลยนะ มันจะมีที่ยื่นๆมาช่วงตรงนี้ ไม่ค่อยเยอะ ทุกปีเนี่ยเยอะมากโดนฝนด้วย ฝนตกทุกวัน จ้ะมันไม่ค่อยเยอะเหมือนทุกปีปีนี้ จะมีเยอะอยู่พุ่มนั้นพุ่มเดียวมันโดนฝนทุกวันฝนตกทุกวันทุกคนช่วงเนี้ย เนี่ยเพิ่งจะแดดออกเมื่อเช้าก็ฝน ฝนตกหนักเลย แต่ก็ชอบหน้าสปริงนะทุกคนมันเขียวมองไปตรงไหนก็เขียวนะ ยิ่งหลังบ้านนะโอ้โห หญ้าลุงป๊อปนี่ ถ้าถ้าหลังบ้านคนอื่นเขาจะมีสีหลายๆสีจะเป็นดอกวัชพืชอะไรพวกเนี้ย นะสีม่วงสีอะไรเงี้ยแต่ถ้าของลุงป๊อปนะ ไม่ให้มีเลยจ้ะแกถอนแกจ้างช่างไม่ใช่แกจ้างบริษัทที่เขามากำจัดวีดอะจ้ะเขาจะมาฉีดสเปรย์พ่น แกจะไม่ให้มีอะไรของแกเลย กิ่งมงกิ่งไม้ เก็บหมดดูเอาเถอะจ้ะ กิ่งไม้เราแทบจะมองไม่เห็นน่ะแกก็ตาดีจังมองเห็นเก็บหมดแหละ จ้ะกระรอก จะทุกคนจะมาเก็บผักกูดที่เหลือจากไอ้ลุงป๊อปเหยียบอะไปกินกับขนมจีนสักหน่อยจ้ะ จะเคยลองกินแล้วครั้งหนึ่งมาปีที่แล้วมันก็อร่อยดีอยู่นะ มันงอกไม่ค่อยสม่ำเสมอทุกคนดูโดนโดนลุงป๊อปเหยียบทิ้งไปเยอะเลย มันจะเก็บ เก็บไปกินกับ <laughs> วันนี้ทำ พะแนง อย่างนี้มันแก่ไปใช่ไหมทุกคน โอ๊ยอ่ะ เด็ดอย่างนี้แหละ เอาไว้ให้มันเหลือ เป็นนี่มั่ง ยอดเขาก็ไม่มีหลายยอดนะมีแค่นี้เองเนี่ย เอาไว้สักสองสามยอด จะเห็นเขาเก็บทางนู่นน่ะทางยุโรปน่ะโอ้โหเขาหักกันยอดงามอยากเก็บแบบนั้นมั่ง นี่อุตส่าห์เอามาปลูกก็ยังมี <laughs> ยังเหลือลุงป๊อปเหยียบ อันนี้มันแก่หมดแล้วเนาะ แบบนี้แก่หมดแล้วแต่อันนี้ได้อยู่ เหลือจากลุงป๊อปเหยียบจริงๆนะอันเนี้ยโอ้ย เสียดายเนาะ กำลังจะเกิดเลย โดน เหนียว ได้แค่นี้แหละ จะล้างไปน้ำสองน้ำแล้วเนี่ย มีขี้ดินเกาะเยอะเหมือนกันนะทุกคน จ้ะทุกคน ผักกูดปลูกมาห้าปี แต่แต่แม่แม่ย่าย้ายบ้านปีพศสองพันยี่สิบเอามาปลูก ปลูกปีพศสองพันยี่สิบ กี่ปีแล้วทุกคน เข้าปีที่ห้าแล้วเนี่ย ได้กินแค่นี้แหละ แต่ทนุถนอมเวลาแล้งๆก็เอาน้ำไปรดมันนะ จริงๆผักกูดอ่ะเขาจะชอบน้ำ แต่ที่ปลูกมันไม่ค่อยน้ำเท่าไหร่ อันนี้เป็นพะแนงเนื้อบดนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นพะแนงเนื้อบด จ้ะ อันนี้คือพะแนงที่จะตักให้ลุงป๊อป อันนี้คือพะแนงปกติ <laughs> น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก แต่ตอนจะกินกับขนมจีนจะเพิ่มน้ำแล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อย นี่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนละ ใส่กระชายเพิ่ม ชอบกินกระชายเยอะ ใส่ลูกโดด แล้วก็เติมเครื่องปรุงไปหน่อย เมื่อกี้ใส่น้ำปลาไปแล้ว เดี๋ยวลองชิมดูมันได้ที่ ก็ปรุงจนกว่าได้ที่เลยจะให้มันเดือด กระชาย หอมๆสักหน่อย ก็กินได้ละ นี่จ้ะ ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะผักที่จะกินกับขนมจีน นี่จ้ะทุกคน ผักที่จะกินกับขนมจีนกะหล่ำกับไอ้นี่ นี่ของป๊อป พะแนง พะแนงแบบไม่ใช่ขนมจีน กินกับข้าว สวัสดีค่ะปะเกต
Oh, สวัสดีครับ Very good.
จ้ะสวนผัก ปีนี้ยังไม่มีอะไรเลยจ้ะ แต่มาขุดดินพรวนดินไว้แล้ว ปีนี้ใช้วิธีแทรกแขนจะไม่ใช่วิธีขุดใช้วิธีแบบอะไร เอาพลั่วกดลงไปแล้วก็งัดขึ้นมาจ้ะ ให้มันดินมันแบบเหมือนได้พรวนหน่อยจ้ะ มีไอเม็ดผักชี มันหล่นตั้งแต่ปีที่แล้วเห็นไหมน่ะผักชี มันเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหมผักชี อันนี้ไม่ได้ปลูกมันงอกเอง จากเอา มีรอย เม็ดไอ้นั้นไว้มั่งแต่ตรงนั้นอะไอ เม็ดอะไรใบกะเพราเม็ดกะเพรา แต่เพิ่งโรยไปได้วันสองวันจะยังไม่เกิดหรอกอันนี้เป็นพวกผักชีลาว อันนี้เป็นเม็ดที่ว่ามันของปีที่แล้วจ้ะมันก็จะหล่นแล้วมันก็จะงอก จ้ะทุกคน บรรยากาศหนาวนะอากาศยังหนาวอยู่ทุกคน เห็นดอกไม้ไปอันนี้ดอกไม้เพื่อนบ้านนะทุกคน รั้วหลังบ้านเขาดีอยู่เนาะ ดอกสีม่วง นี่เขาเรียกดอกไลแลกหรือเปล่าเขาเรียกดอกอะไรก็ไม่รู้ สีม่วงม่วง สวยดีนะทุกคน ต้องออกมาตอนเย็นๆแต่กลางวันก็ร้อน เนี่ยอันนี้ก็ดอกอันนี้ก็สวยทำเป็นรั้วสวยนะดอกอันเนี้ย หอมไหม สวยดีถ้าปลูกเป็นรั้วไอเนี่ย แต่ทุกคนตอนเนี้ยคิดถึงอยากจะไปหาเก็บผักในป่านะจ๊ะยอดเครื่องยอดอะไรเห็ดเห็ดมะเร็วก็กำลังงอกนะตอนเนี้ยแต่ไม่มีโอกาสได้ไปหาเลยจ้ะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ยวันธรรมดานะต้องไปฉายแสงทุกวันใกล้จะครบเลยได้ได้สิบสี่แล้วเอ้ยได้ได้สิบสี่แล้วเหลืออีกเจ็ดเดี๋ยวก็เสร็จแล้วจ้ะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยกล้าไปจ้ะลุงป๊อปแกบอกไม่ต้องไปหรอกช่วงนี้ร่างกายเราไม่ค่อยดี ก็ให้กินอาหารแบบปกติอะไรเงี้ยจ้ะแต่ในใจนะก็อยากจะไปอยู่ ถ้าไปก็แอบไปได้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะแอบลุงป๊อปไปหาเก็บผักเก็บอะไรมั่งเลยจ้ะทุกคน มันเบื่ออยู่แต่บ้านอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ไม่ได้ออกไปหาซื้อเสื้อผ้านะ คนมันเยอะไม่อยากออกไป ก็เลย <sighs> มีอาการอยากจะไปเข้าป่าหาเก็บผัก ติดติดที่ลุงป๊อป <laughs> ลุงป๊อปห้ามไว้จ้ะ แต่วันนี้ก็คงจะประมาณนี้จ้ะทุกคน ก็จะลากันแค่นี้จ้ะทุกคน หนาวจะเข้าบ้านแล้ว